ข้อนี้ไม่ยากแต่ต้องสังเกตดีๆนะครับ สังเกตนะ ในโจทย์เนี่ยนักเรียนจะเจอคำว่า not only but also คำนี้เนี่ยมันจะแปลว่าไม่แค่แต่ยัง not only but also แปลว่าไม่แค่แต่ยัง แปลว่าไม่แค่แต่ยัง ให้จำแบบนี้ครับว่ามันสามารถใช้เชื่อมคำได้หลากหลายมาก อาจจะเชื่อม verb คำนาม adjective หรือวลีก็ได้อายกตัวอย่างแบบเชื่อม verb ก่อนละกัน เช่นสมมติเราบอกว่า the scholarship not only covers tuition fees tuition fees จะแปลว่าค่าเทอม scholarship ก็คือทุนการศึกษา but also provides a stipend stipend จะแปลว่าค่าใช้จ่ายที่เขาให้คนนั้นเป็นประจำอะ for living expenses เขาบอกว่าทุนการศึกษาเนี่ยไม่แค่ครอบคลุมค่าเทอมนะ แต่ยังเขายังมีการให้ค่าใช้จ่ายที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวันด้วยอุ้ยถ้าชิงได้นะ ถือว่าคุ้มมาก สังเกตนิดนึง หลัง not only เป็น verb เติม s ถูกไหม หลัง but also ก็เป็น verb เติม s มันอาจจะเชื่อมคำแบบอื่นก็ได้นะอ่ะอาจจะเชื่อม adjective ก็ได้ สมมติเราบอกว่า this job is not only lucrative lucrative เป็น adjective แปลว่าที่ทำแล้วได้เงิน but also fulfilling fulfilling ก็เป็น adjective แปลว่าที่ทำแล้ว happy มีความสุขอะ่ะ เขาบอกงานเนี้ยไม่แค่ทำแล้วได้เงินนะ แต่ยังทำแล้วมีความสุขและ happy อีกด้วย เราไปดูในโจทย์ ในโจทย์เนี่ยเราเจอคำว่า not only but also ใช่ป่ะ เราก็ดูเลยว่าหลัง not only เขาเชื่อมอะไร อุ๊ย เชื่อม verb เติม s enhance ลงท้ายด้วย ance ก็จริง แต่เป็น verb นะ แปลว่าพัฒนาครับ เป็น verb เติม s เดาดิ หลัง but also ก็น่าจะเป็น verb เติม s เช่นกันฮะ ดังนั้นตอบเป็นข้อ b boy opens up เดี๋ยวแปลให้ฟังนะครับ เขาบอกแบบนี้ว่า by mastering new programming languages master คือทำสิ่งนั้นอย่างเชี่ยวชาญน่ะ The software developer not only enhances his skills enhance แปลว่าพัฒนา but also opens up numerous career numerous คือมากมายฮะ opportunities แปลว่าโอกาส เขาบอกว่า โดยการที่เราเนี่ยเชี่ยวชาญภาษา programming ตัวใหม่อะนะ นักพัฒนาซอฟต์แวร์เนี่ยเขาหมายถึงนักพัฒนาซอฟต์แวร์คนหนึ่ง เขาไม่แค่ได้ทำการพัฒนาทักษะตัวเอง แต่ยังถือว่าเป็นการเปิดโอกาสด้านสายอาชีพอีกมากมายเลย อาจจะไปทำงานร่วมกับชาวต่างชาติได้ อาจจะทำงานกับบริษัทใหญ่ ๆ ได้ ถ้าเกิดเราเนี่ยรู้ภาษาโปรแกรมตัวนี้ลักษณะนั้นนะฮะ ตอบเป็นข้อ B boy ฮะ opens up แนะจำดีๆนะ not only but also สามารถเชื่อมคำได้หลากหลาย เชื่อม noun verb adjective หรือวลีก็ได้ ก็ดูเลยหลังคำว่า not only หรือ but also เป็นอะไร มันก็จะเป็นคำที่คล้ายๆกัน เป็น verb เติม s ก็เติม s ตามเขา อุ้ยเป็น adjective ก็เลือก adjective ตามเขา แต่บอกข่าวร้ายนิดนึงนะ ว่าข้อสอบเนี่ย ตอนสอบจริงอ่ะ มันจะไม่ออกลึกขนาดนี้ น่าจะเป็นข่าวดีมากกว่า ส่วนใหญ่ออกง่ายๆ คือมี not only มาในโจทย์ที่หายไปก็ but also อะไรเงี้ย อันนี้ครูเบิร์ตสอนเผื่อไว้ก่อนนะครับ ฝากคำคมทิ้งท้ายจ้า เขาบอกกับเราแบบนี้นะครับว่า be not only the hero in your own story จงไม่เป็นแค่ฮีโร่ที่อยู่ในเรื่องราวของเราเอง but also the unexpected plot twist. Plot twist หมายถึงเคยดูหนังไหมหนังหักหักมุมอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า plot twist นะฮะ In someone else's chapter แต่จงเป็นเหมือนกับจุดหักมุมของเรื่องราวของคนอื่นฮะ อันนี้ครูเบิร์ตไม่แน่ใจว่าคนคนเขียนเนี่ยเขาต้องการสื่อจริง ๆ ว่าอะไรอาจจะตีความได้หลากหลายนะ แต่ว่าถ้าเกิดมองแบบแง่ดี คือเขาสื่อว่าไม่ใช่เป็นแค่ฮีโร่ในเรื่องตัวเองเนาะ แต่จงเป็นจุดหักมุมของเรื่องราวคนอื่นด้วย เป็นจุดหักมุมแบบแง่ดีอ่ะ เช่นคนอื่นเขาเดือดร้อนอยู่ เราไปช่วยเขาให้รอดพ้นจากอันตรายได้ อันเนี้ยถือว่าเป็นจุดหักมุมที่ดี จงช่วยเหลือผู้อื่นด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในวันอ่าคลิปหน้าแล้วกันคลิปหน้า